เดือดจริงๆ วันนี้เดือดกันมาก เพราะสังเวียนเนี้ยไม่มีใครยอมใคร วันนี้เราจะพามาดูพิซซ่าจะมีความใหญ่ยักษ์ปะทะกับพิซซ่าจิ๋วแบบมินิ ร้านนี้เนี่ยต้องมีทีเด็ด และเป็นกระแสในโลกออนไลน์มาก เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านคุณทันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหพูดไทยชัดมาก
ไทยนิดหน่อยครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาพูดถึงพิซซ่า แล้วพิซซ่าที่คุณทันบอกไว้ก็คือใหญ่มากปะทะกับเล็กมาก
ใช่ครับถูกต้อง
เล็กมากนี่คือเล็กขนาดไหนคะคุณทัน
เล็กขนาดไหนก็เล็กประมาณนี้เล็กนิดเดียวอ่ะ
แต่ถ้าใหญ่อะค่ะคุณทัน
ใหญ่ก็หกสิบเซนติเมตรเลยนะครับ
ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกค่ะคุณ
ใช่
แล้วคือสูตรนี้คือได้มายังไงคะความใหญ่ของพิซซ่า
สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษจากอิตาลีนะครับลูกค้าส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าชาวต่างชาติมันก็ไม่ได้ว้าวกับพิซซ่าอยู่แล้วลูกค้าชาวต่างชาติก็จะเน้นอาหารไทยมากกว่านะครับแต่พอโควิดมา
อ่า ค่ะ อืม จ้ะ
ฝรั่งหายไปหมดเลยนะครับ
อ๋อฝรั่งไทยฝรั่งไทยอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เราก็ต้องเน้นให้ดึงคนไทยให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราเอาพิซซ่าของเราที่มันอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ทำให้เป็นพิซซ่าที่แบบใครๆก็อยากจะถ่ายรูปลงในโซเชียลอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นกระแสมากคุณผู้ชม คือต้องพูดถึงพิซซ่าคือพูดถึงร้านนี้เลย ชื่อร้านอีกทีค่ะคุณนันคะ
ครับ ชื่อร้าน Casa Picasso นะครับ
นี่เห็นป่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะก่อนจะเข้าไปถึงในครัวเราก็แอบมาเปิดเมนูของคุณทันดูก่อน คุณทันบอกว่า
ครับผม
อยากจะทานแบบไหนชอบแบบไหน คือเขามีหลายแบบให้เลือก
เราทำที่นี่สดๆทุกวันเลยนะครับเราทำเองหมดเลยจากศูนย์ถึงร้อยทำเองหมดเลยนะครับเรามีหลายท็อปปิ้งมากเลยนะครับคือสามารถเราสั่งเป็นพิซซ่ามาการิต้าด้วยมีแต่ชีสแล้วก็มาเอาท็อปปิ้งมาเพิ่มนะครับเยอะแยะเลยเป็นเป็นหอมเป็นมะเขือเทศ mushroom
อืม โอ้โห ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ อ๋อมีหมดเลยมี onion อืม ค่ะ
ข้าวโพดทูน่าแซลมอน
ค่ะ
มะกอกอะไรอย่างเนี้ยเพียบเลยนะครับเราก็เพิ่มท็อปปิ้งของเราก็เป็นพิซซ่าของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ส่วนใหญ่ เออ นี่เรามาแล้วนะ เราก็ต้องเลือกหน้าดูก่อน คุณทันแนะนำหน้าไหนดีคะสำหรับเออรายการลุยกองข่าวค่ะ
ครับ แนะนำให้เพิ่มแซลมอนนะครับกับมะเขือเทศ
ค่ะ อ๋อ กับมะเขือเทศแล้วถ้าเป็นแบบใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ
ครับผม ถ้าเป็นพิซซ่ายักษ์นะครับผมก็จะแนะนำเป็นเปปเปอโรนีนะครับ
ค่ะ อ่าเพปเปอโรนี่ก็จะแบบเป็นสไตล์เหมือนแบบแบบมีความเค็มๆนิดนึง
ครับผม ครับ
อ่า
ใช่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 
ทีเนี้ยเราอยากเห็นแล้วว่าเวลาเขาจะขึ้นรูปพิซซ่าเนี่ยเขาทำยังไง เราเลือกหน้าเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปในครัวแล้ว ได้เวลาบุกครัวจริงๆ เดี๋ยวคุณทันจะให้ดูว่าเวลากว่าจะได้มาเป็นพิซซ่าแบบไซส์เล็กๆกับไซส์ใหญ่ๆมันแตกต่างกันยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะระหว่างรอพิซซ่าเราก็มานั่งสำรวจถาดที่ใส่พิซซ่าอันนี้คือแปดนิ้วอันนี้คือพิซซ่าจิ๋วแล้วแบ่งเป็นแปดชิ้นเล็กๆนี่ประมาณนี้ อ่ามินิพอไหมเล็กจิ๋ว เท่านั้นยังไม่พอ เราก็ดูเฮ้ยอีกหนึ่งถาดโอ้ยดูแล้วจะไหวไหมเนี่ยนะชยาอันนี้คือใหญ่ที่สุดพิซซ่ายักษ์ ยักษ์ดูเลยเทียบดูก่อนหน้าเทียบดูก่อนหน้านะชยาก็จะรอดูว่ามันจะยักษ์ได้ขนาดไหน มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเมนูพิซซ่าจิ๋วปะทะกับพิซซ่ายักษ์คือเรื่องของเรื่องเปลี่ยนใจเพราะว่าได้ยินมาว่า four cheese ที่เนี่ย เด็ดมากเราเลยต้องเปลี่ยนใจจากเปปเปอโรนี่มาเป็น four cheese แทนนะคะคุณผู้ชมสำหรับพิซซ่ายักษ์ที่เราสั่งมาพิซซ่าจิ๋วนะจ๊ะนะเชียจะหยิบให้ดูนี่คุณนี่คือแซลมอนชิ้นโตๆแทรกด้วยชีสนี่นะอันนี้คือแปดนิ้วนะคะออกมาก็จะเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ แต่ว่าทีเด็ดของเขายังไม่เท่านั้นคุณนี่คือชิ้นใหญ่ใหญ่ยักษ์แบบถือว่าเป็นที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครก็คือที่นี่อ่ะเราจะเริ่มจากการที่เรานั้นมีอุปกรณ์ในการวัดนะจ๊ะวัดจากกลางแล้วกันเนาะฟาดเข้าไปประมาณห้าสิบกว่าเซนต้องข้างถึงนี่นะจ๊ะเกือบหกสิบนะคะคุณไม่ธรรมดานะคะซ่ายักษ์จ้ะจิ๋วนะคะก็จะเป็นแบบไซส์มินิเล็กๆสิบกว่าเซนนะคะอันนี้อันนี้คือวัดจากแบบ ตรงกลางความแตกต่างระหว่างพิซซ่าจิ๋วกับพิซซ่ายักษ์นี่แหละคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แหละบางคนจะไม่แตกต่างกันหรอกถ้าเราได้ลองชิมแล้วอ่ะ อืม อืมแซลมอนดีหอมซอสมะเขือเทศมีมะเขือเทศแล้วตัวชีสดีมากแป้งก็คือดีแป้งบางกรอบจริงไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลยนะทานได้เลยอ่ะดูชิ้นดิชอบความเป็นชีสของเขาที่เขาโรยหน้าชีสมาเยอะมาก อืม พอดีคำ แป้งกรอบหอม เนาะมีความสดของวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนนะคะที่เขาใส่ไว้ในชิ้นของพิซซ่านะคะหอมมากเซตเนี้ยค่ะคุณผู้ชมที่เป็นพิซซ่าแปดนิ้วเขาจะมีสลัดมีเฟรนช์ฟรายให้ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจริงๆตรงนี้เราก็ควรจะลองมาเทียบหน้าดูนะ พอใจหรือยัง
ใหญ่พอไหม
กินไม่หมดก็วันนี้แหละแต่หอมชีสมากเลย ดีมากเลยหอมมากกินหมดนี่นะเชียร์วิ่งรอบสนามฟุตบอลประมาณสิบรอบ เนี่ย อืมกรอบมาก กรอบมากเลยแป้งบางมากอืม สะใจมากชีสแบบเยอะมาก อืมดีมากอ่ะ ท่านคะถือเป็นร้านที่จุใจมาก
ครับผม
ใหญ่ยักษ์มาก
ครับผม
แล้วเคยมีคนกินหมดสักแผ่นเลยไหมคะทั้งแผ่นมีไหมคะ
ก็มีนะครับแต่ส่วนน้อยนะครับ
ส่วนน้อยใช่ไหมคะส่วน
ใช่ส่วนน้อยก็จะกินหมดคนเดียวได้หนึ่งพันนะครับ
อ่า
ใช่ใช่
แล้วถ้าเป็นแบบสาวๆจะทานสักกี่คนหมดคะเนี่ยต้องมีสัก
ถ้าเป็นผู้หญิงต้องแบบสามคน
สามคนเนาะ
ใช่สามคนถึงจะได้กินหมดนะครับ
ส่วนอันนี้คนเดียวหมดก็พอมีอยู่แล้วเป็นเรื่องแบบเบสิกนะคุณผู้ชมใครที่อาจจะแวะมาทานมีทั้งพิซซ่าจิ๋วแล้วก็พิซซ่ายักษ์ร้านอยู่ตรงไหนคะคุณทันคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ ครับผม ครับ ครับร้านอยู่ถนนพระอาทิตย์นะครับอยู่ซอยชนะสงครามนะครับอ่าของเรามีพวก
ค่ะ
Delivery นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับราคาพิซซ่าเริ่มจากร้อยเก้าเก้าเองนะครับใช่ส่วนพิซซ่ายักษ์มันเริ่มที่สองเก้าเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากถามคุณทันนิดนึงร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับ
ค่ะ แวะมาทานกันได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า